อุ้ยมันสาดน้ำด้วยเหรอโอ้ยเอ้ยเอ้ยตีกันแล้วตีกันแล้ว ตีกันแล้ว เอ้ยเดี๋ยวตีกันแล้ว เดี๋ยวนะ พี่โดกิ ตีกันแล้ว เขาตีกันแล้ว เอ้ยเลิกดูหนังเลยเอ้ยเออเชียร์เชียร์อ่ะเชียร์เชียร์เชียร์ เอ้ยอย่าไปชื่นชมเขาไปชื่นชมพี่โดกินุ่น ไหนดูสิศึกนี้ใครจะชนะเอ้ยพี่โดกิสู้มันอย่าโดนล็อกคอ เอ้ยพี่โดกิสู้มัน โอ้อะไรเนี่ย เป็นศัตรูกันอย่างเรียบร้อยนะคะทุกคนเอ้ย ได้ ได้แก ได้ ไว้เดี๋ยวพี่โดกิจะไปฟิตหุ่นมาใหม่ ปราณี มิสเซรี่